สรุปแล้ว
บ้าแบบทิ้งทวน ผมจะสรุปแล้วว่าการสรุปให้ผมคุณฟังว่าการที่คุณมาป่วยทางจิตเนี่ย มันก็เกิดจากที่ว่าผมเล่าเมื่อ 400-500 ตอนเนี่ยให้คุณว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณผมก็สรุปให้คุณว่าผมมาหลุดเข้าไปในดินแดนของโลกวิญญาณ เห็นไหมทำให้เราไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกมนุษย์เราได้เลยพระภิกษุสงฆ์ท่านก็ต้องเข้าป่าเข้าเขาไปเลยเห็นไหมแต่ที่พอผมไปโรคซึมเศร้า ผมก็ได้สุญญตาภิญญาณฌาน8ผมป่วยด้วยไบโพล่าผมก็ได้อนัตตาสมบัติไตรลักษณ์ฌาน4พอผมมาป่วยด้วยเขาเรียกว่า จิตเพศหูแว่วเนี่ยเห็นไหมผมก็ได้เขาเรียกธาตุขันธ์สติสัมปชัญญะกรรมฐานญาณ10คราวนี้ว่าผมมาเรียนพวกญาณ16อิทัปปัจจยตาเหตุนี้เกิดเหตุนี้ยังเกิด ผมมาเรียนเรื่องเกี่ยวสติสัมปชัญญะรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ และผมเรียนเรื่องกรรมฐานกรรมนวัตติโลโก และสุดท้ายผมก็จับเสือสู่ฝั่งเรื่องสังฆกรรมปงตาย นี่แหละเป็นที่มาที่ไปว่า ขอพบผมเป็นพวกที่สมัยก่อนเนี่ยผมมีกรรมกับประเทศชาติ ผมเป็นลูกหลานเจ้าตากผมเป็นพวกเสื้อแดง เนี่ยเสื้อแดงอ่ะ อ๋อสมัยนู้นนะเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เป็นเสื้อแดงแล้ว ผมก็เป็นชาวบ้านธรรมดาแล้ว สมัยก่อนเนี่ยที่คุณเห็นไหมว่าสายแดงก็ตายไปแล้วโดน sniper โกติโดนตายไปแล้วสุรชัยแซ่แดงตายไปแล้วผมเลยรู้ว่าผมโรคเวรกรรม และไอ้ที่มันติดคุกกันอยู่พวกสามเกตธรรมศาสตร์ทะลุฟ้าทะลุแก๊สเนี่ยเห็นไหม มันโรคเวรกรรม คราวนี้ว่าถ้าเราพูดเรื่องเวรกรรมเนี่ย คนเขาเข้าใจเพราะเราเป็นคนพุทธ แต่เวลาที่คุณป่วยอ่ะจากโรคเวรกรรมอ่ะไอ้ซึมเศร้าไบโพล่าจิตเวชจิตเพศเนี่ย ผมเชื่อมโยงเป็นเจ้าตากนเรศวรพุทธจารย์โตเลยนะฮะ เชื่อมโยงพระสยามเทวาธิราชยุคเก่ายุคใหม่เลยนะ พระล่วง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระนเรศวรมหาราชพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระสยามเทวาธิราช ยุคเก่า และเข้ามาสู่ยุคใหม่ ก็คือพระปิยมหาราชเป็นประธานพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็เสด็จเจกรมหลวงชุมพร สิ่งเหล่านี้ผมก็เล่าให้พระผมเล่าให้อาจารย์โพสต์อาคารวีท่านฟัง และเงาของท่านจริงคือพระฤาษี เวลาผมพูดในโรคจิตวิญญาณเนี่ยผมจะเป็นคนอีกคนหนึ่งเลย อ๋อเงาอดีตของท่านน่ะโอ้แต่งชุดราชมาแต่งเป็นที่ต้องตาต้องใจสตรี อาจารย์โพสเนี่ยมากล้นบารมี บารมีล้นฟ้า บารมีเหนือบารมีเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วผมพูดเป็นหนึ่งในใต้ล่านี่นะผมรู้ว่าพ่อเจ้าเป็นหนังจีนหรอไม่ใช่นะ การเป็นหนึ่งในใต้ล่านี่คือเอกราชเอกราชราชาผู้เป็นหนึ่ง ใครเป็นราชาผู้เป็นหนึ่งอ่ะ คุณหลวงพ่อง่วสายสุพรรณแล้วเปลี่ยนมือเป็นบุนันบุเรนองพ่อนันทบุเรงและตอนนี้ราชาผู้หนึ่งคือนาเรศวร นาเรศวรคาดหัวทักษิณนะผมบอกคุณฟัง เขาไม่เอาพวก คนขายชาตินะสมัยก่อนผมเป็นเสื้อแดงผมไม่ได้ขายชาตินะแต่ผมมีกรรมประเทศอยู่ผมก็เลยเป็น ซึมเศร้าไบโพล่าจิตเวชจิตเพศ เอาแกยังไม่มาดมไอ้บ้าไอ้บ้า เดี๋ยวจะมาไอ้บ้าแล้ว แต่ว่า ผมก็เลยจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีเพราะราชวงศ์จักรีเป็นราชวงศ์ที่มากล้นบารมีเคารพพระมหากษัตริย์แล้วผมก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวเกมการเมืองแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ผมหายบ้าแล้วผมเป็นคนปกติจริงๆแล้วสวัสดีครับ